น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิดำเนินรายการค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปค่ะ และจะออกอากาศอีกครั้งก็ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาของวันถัดไปนะคะ รวมถึงในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 11 นาฬิกาพบกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนนะคะยังบอกว่าต้องการที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สินค้า
ครับ
ในราคาที่มีโปรโมชั่นวันนี้วันที่ 18 เมษายนเป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่นที่เราจัดขึ้นในช่วงของการต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะก็คือมีผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศ Manager นะคะในราคา 27,000 บาทนี้มีแถมเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์มูลค่า 3,500 บาทด้วยนะคะสั่งซื้อที่ call center ได้หรือว่าจะแต่ว่าถ้าเวลานี้เนี่ยซื้อที่ ASTV Shop ไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นสั่งทาง call center ก็แล้วกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของกระติกน้ำด่างนะคะที่มีโปรโมชั่นแถมให้ 2 ต่อด้วยกันต่อแรกก็คือ Gift Voucher มูลค่า 500 บาทนะคะที่สามารถนำมาซื้อผลิตภัณฑ์ทั้งของ Manager แล้วก็ ASTV Product ได้ทั้งที่ ASTV Shop แล้วก็ผ่านทาง call center ต่อที่ 2 ก็คือแถมไส้กรองกระติกน้ำด่างมูลค่า 300 บาทอีก 1 ชิ้น ให้มีอายุในการทำงานในการทำน้ำด่างได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ สั่งซื้อทาง call center ทั้งผลิตภัณฑ์ 2 โปรโมชั่นนี้และรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของทาง ASV Product และ Manager ที่ 02 633 5300 02 633 5300 ซึ่งก็รวมถึงผลิตภัณฑ์น้ำดื่มอัลคาไลน์บรรจุขวด Manager ที่ตั้งอยู่ที่บนโต๊ะนี้ด้วยนะคะให้ความสดชื่นคืนความสมดุลน้ำดื่มอัลคาไลน์ Manager pH 8.5 ค่ะเชิญอาจารย์ประเทพค่ะ
วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์เนี่ยมีข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศ2สำนักงานใหญ่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสื่อต่างประเทศที่ หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเชื่อถือ
ค่ะ
แต่ว่า2สำนักข่าวเนี่ย ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ย แม้จะเป็นหัวข้อทำนองเดียวกัน แต่เนื้อในเนี่ยนำเสนอไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ที่ผมอยากจะพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า บทเรียนจากเรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจถึงบริบทการเปลี่ยนแปลงสื่อสารมวลชน
ค่ะ
ทั้งโลกในเวลาตอนนี้นะครับว่า ไม่สามารถทัดทานกระแส ความรู้ข้อมูลข่าวสารของโซเชียลมีเดีย และงานวิจัยชุดใหม่ๆที่กำลังหลั่งไหลล้นทะลักออกมา
ค่ะ
จำนวนมากแล้วก็ทำให้สื่อกระแสหลักเนี่ย ไม่สามารถ จะรับใช้ทุนแต่เพียงฝ่ายเดียวได้อีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าการรับใช้ทุนแต่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ยจะถูกสังคมโลกนี่นะครับ รู้เท่าทันและไม่ให้ความน่าเชื่อถือ แม้ว่าจะไม่ยอมลงกระแสข่าวนี้แต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะทานกระแสนี้ไม่ได้ถ้ายังต้องการเป็น
ค่ะ
สถาบันสื่อมวลชนอยู่ กรณีตัวอย่างเนี่ยคือกรณีที่นิตยสารไทม์นะครับ
ค่ะ
ได้ลงข่าวหัวข้อสำคัญว่า เมื่อ น้ำมันพืช ไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อสุขภาพอย่างที่คุณคิด ในหัวข้อนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เป็นหัวข้อที่มีความน่าสนใจเพราะเป็นการลงเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2559 ใหม่ไหมครับ
อังคารที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ใช่ครับถือว่าไม่นานมานี้เองนะครับและที่สำคัญก็คือว่านอกจากนิตยสารไทม์แล้วเนี่ยยังปรากฏในวันเดียวกันอีก
ค่ะ
คือวันที่ 12 เมษายน 2559 สำนักข่าว CNN ได้ลงข่าวบอกว่า Good Fat
ค่ะ
Good Fat นี่ไม่ยอมเขียนนะครับว่าข้างในคืออะไร
ค่ะ
ต่างจากนิตยสาร Time แต่ว่า Good Fat ในที่นี้ของเขาเนี่ยมีความหมายถึง ไขมันไม่อิ่มตัวจากน้ำมันพืช และก็เขียนต่อว่า low cholesterol คือ คนที่มีคอเลสเตอรอลต่ำๆและคิดว่ากินไขมันดีๆอย่างที่ว่านี้นะครับ อาจจะไม่ดีแล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไป
ไขมันดีที่เขาว่าก็คือไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ
ใช่
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับ ไขมันดีที่เขาเชื่อว่าดีในเวลาตอนเดิมเนี่ยคือพวกไขมันไม่อิ่มตัว
อืม ค่ะ อืม
น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันรำข้าวน้ำมันงานะครับ ที่คิดว่าดีเนี่ย รวมถึงความคิดที่คิดว่า คอเลสเตอรอลต่ำๆจะดีเนี่ย
ค่ะ
รายงานของ CNN ก็รายงานตรงกันว่าอาจจะไม่ดีสำหรับเราแล้วก็ได้ สองสำนักข่าวคิดเห็นตรงกัน ถึงกระแสการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเชื่อ แต่เดิมว่าไขมันไม่อิ่มตัวเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกาย ย้ำอีกทีนะครับน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันรำข้าว รวมถึงน้ำมันงา
พวกเมล็ดเล็กๆทั้งหลายค่ะ
เล็กๆ จริงๆไปแล้วเนี่ยถ้าโดนความร้อนจะรวมถึงน้ำมันมะกอกไปด้วย
ค่ะ
เอาล่ะครับ ปัญหามันก็จะเกิดว่าทำไมสื่อพวกนี้ถึงมา เล่นข่าวนี้ทั้งๆที่คนก็จะรู้อยู่ว่า สำนักข่าว CNN เนี่ยต้องยืนอยู่ข้าง สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
โดยธรรมชาติของเขาเลยนะครับโดยไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองสงครามระหว่างประเทศอะไรก็ตามนี่นะครับ มันเป็นลักษณะของการทำงาน รุกทางการสื่อสารมวลชน ทำไมยังต้องทิ้งกระแสนี้ไม่ได้ทั้งที่กลุ่มอุตสาหกรรมถั่วเหลือง พืช GMO ถั่วเหลืองและการผลิตน้ำมันถั่วเหลืองเป็นอุตสาหกรรมหลัก ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีเครือข่ายครอบงำ นักการเมืองและก็สภาคองเกรสด้วย
ค่ะ
คำตอบที่ได้ก็คือไม่สามารถทานกระแส ของโซเชียลมีเดียและงานวิจัยใหม่ๆในโลกที่เขาทำด้าน สุขภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ด้านสุขภาพข่าวสารด้านสุขภาพ YouTube ด้านสุขภาพ
ค่ะ
มันเผยแพร่จนยั้งไม่อยู่แล้วถ้า CNN ยังคงยืนอยู่ที่เดิม Time ยังคืนยืนอยู่ที่เดิมเขาไม่สามารถดำรงสถานภาพความเป็นสื่อได้อีกต่อไปเพราะยุคนี้คนดูทีวีลดลง ดังนั้นความน่าเชื่อถือก็ต้องไปแข่งกับชาวบ้านแล้วในวันนี้ที่มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลไม่แพ้กันด้วย กระแสข่าวนี้ผมอยากจะบอกว่ามันทำให้คนทั้งโลกตอนนี้นะครับ กำลังบ้าคลั่งน้ำมันมะพร้าวมาก
ค่ะ
จนเกิดเหตุวิกฤตการณ์ขาดแคลนมะพร้าวในประเทศไทยแล้วตอนนี้นะครับ ขาดแคลนถึงขั้นไหนถึงขั้นที่เรียกว่า ประเทศไทยที่เคย นำกะทิ ไปขายในต่างประเทศหรือน้ำมันมะพร้าวไปขายต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีน้ำมันมะพร้าวไม่มีมะพร้าวในประเทศไทยเป็นวัตถุดิบแล้วต้องไปนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นวิกฤตแล้วนะครับ คือมะพร้าวตอนนี้ถึงขั้นขาดแคลน เพราะว่ากระแสตื่นตัวของโลกตอนนี้รู้เท่าทันกันหมดจนไม่สามารถที่จะยับยั้ง ความตื่นรู้เรื่องของคุณประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวได้อีกต่อไปยกเว้นประเทศไทยที่ยังไม่ค่อยรู้มาก ไม่น่าเชื่อนะทั้งที่เราเป็นแหล่งที่ใกล้วัตถุดิบมากแต่เรากำลัง รู้ไม่เท่าทันแล้วก็วัตถุดิบที่มีอยู่น้อยอยู่แล้วก็ถูกส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย ผมอยากจะบอกว่า ทำให้เราต้องมานั่งทบทวนดูว่า จะทำอย่างไรถึงจะทำให้เรามีศักยภาพในการแข่งขันที่สูงไปกว่านี้ เพราะว่าถ้ากระแสตื่นรู้ลุกลามไปเร็วอย่างขนาดนี้นะครับยิ่งยุคนี้มีโซเชียลมีเดียมีกระแส CNN นิตยสาร Time ไม่สามารถทัดทานกระแสนี้ได้แล้วเนี่ย มันจะเร็วมากเป็นลูกโซ่แล้วก็เป็นโดมิโนตามๆกันเร็วมากทั้งโลกนะครับ ตอนนี้เกิดภาวะการช่วงชิงมะพร้าวอย่างหนัก น้ำมะพร้าวเนี่ยโอ้โหเป็นที่ ตื่นตาตื่นใจทั่วโลกแล้วในเวลาตอนนี้ เพราะรู้สรรพคุณแล้วว่า มันสร้าง อิเล็กโทรไลต์คือสาร สร้างกระแสไฟฟ้าในกระแสเลือดเร็วที่สุด นะครับ ดื่มแทนเกลือแร่ได้เลย ดูดซึมเร็วมาก ให้ความดับร้อนยิ่งช่วงหน้าร้อนนี่ดับร้อนเร็วมาก ให้แร่ธาตุเร็วมาก นะครับแล้วก็ช่วยสร้างโพแทสเซียมสูง ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มะพร้าวก็น้ำมะพร้าวก็ขายดีมาก แต่เชื่อไหมครับ แค่เฉพาะเรื่องคิดเรื่องน้ำมะพร้าวเนี่ย ระหว่างการผลิต มะพร้าวเพื่อเพาะปลูกนี่นะครับ เพาะปลูกมะพร้าวขึ้นมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์ในการเอาน้ำ กับเอาเนื้อเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น หวังจะได้น้ำเยอะก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
เนื้อจะบางๆไขมันก็จะต่ำเพราะว่า น้ำมันมะพร้าวจะอยู่ในเนื้อมะพร้าวนี่ก็ช่วงชิงหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาน้ำมะพร้าวมา ก็เกิดการช่วงชิง สอง มะพร้าวอ่อนหรือมะพร้าวแก่
ค่ะ
ถ้ามะพร้าวอ่อนเรียกว่าน้ำมะพร้าวอ่อนนี่นะครับ แน่นอนลูกก็ยังไม่ถึงแก่นักเนื้อมะพร้าวก็จะน้อย
ค่ะ
ดังนั้นก็เกิดการช่วงชิงว่ามะพร้าวอ่อน หรือมะพร้าวแก่ นี่ก็ช่วงชิงหนึ่งแล้วนะครับว่าจะมีแหล่งผลิตน้ำมันมะพร้าวหรือเปล่า สองก็คือเกิดวิกฤตอีก พอคนตื่นรู้เรื่องของการกินกะทิอย่างที่ผมเคยเอางานวิจัยมาให้ดูว่าการกินกะทิเนี่ยตอนนี้ทั่วโลกเขารู้แล้วว่า ดีกว่ากินน้ำนมถั่วเหลือง
ค่ะ
นี่คือ LDL ลดลง ใน 8 สัปดาห์แรกที่กินกะทิ HDL ไขมันตัวดีสูงขึ้น พอหยุดกิน 2 สัปดาห์ LDL ที่ไขมันตัวไม่ดีสูงขึ้นไขมันตัวดีลดลง พอมากินน้ำถั่วเหลือง ไขมันตัวไม่ดี LDL ลดลงไขมันตัวดีสูงขึ้นแต่ก็ไม่ดีเท่าช่วงกินน้ำมันมะพร้าว คนก็ตื่นเรื่องการกินกะทิกันอีก การดื่มกะทิเนี่ย ที่ไต้หวันเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ถือเป็นของที่มีค่าเขาดื่มใส่กล่องเลยนะครับ
อืม
กะทิเนี่ยเหมือนดื่มแทนนมเลย
ค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ยกลัว กลัวกะทิมานาน
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นสินค้าส่งออกชั้นดีไปยังต่างประเทศเพราะงานวิจัยเหล่านี้
อืม
แต่คนไทยก็รู้น้อยก็เกิดการช่วงชิงการดื่มกะทิแล้วก็การกินกะทิ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าคุณรัติกรไปกินร้านอาหารนี่กินกะทิไว้ก่อน สบายใจเพราะมีน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมครับเรามั่นใจว่าเป็นไขมันโมเลกุลสั้นเผาผลาญเร็วให้พลังงานเร็ว
ค่ะ
เราไม่กลัวกะทิเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คนไทยก็เริ่มกลับมากินกะทิมากขึ้น
ค่ะ
กว่าเมื่อก่อนจนกะทิขาดแคลน ตอนนี้ขาดแคลนนะครับ
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมครับกะทิ 1ก้อนนี่นะครับ กว่าจะผลิตน้ำมันมะพร้าวเนี่ยอาจจะได้เพียงแค่4ส่วน 4กะทิถึงได้1น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า น้ำมันมะพร้าวก็จะหายากขึ้นไปอีก ก็เลยเกิดภาวะขาดแคลนและเกิดการช่วงชิงกะทิกันใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจากเดิมคนที่เคย กว้านหามะพร้าวมาเนี่ยนะครับเพื่อผลิต เพื่อไม่ผลิตด้วยนะครับเพื่อส่งต่อให้คนที่ผลิตกะทิน้ำมะพร้าวหรือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็เริ่มเห็น ความต้องการของตลาดมากขึ้น ก็เกิดผันตัวเองจากผู้ที่กว้านซื้อมะพร้าวเรียกว่าเป็นผู้ที่กว้างขวางเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการการกว้านซื้อมะพร้าวนี่นะครับไปรวบรวมมาเพื่อความง่ายสะดวกเนี่ยหันมาผลิตน้ำมันมะพร้าวเองก็มี
ค่ะ อืม
ทีนี้ความยากขึ้นมาอีกครับ ปริมาณ cooking oil คือปริมาณ น้ำมันมะพร้าวที่สำหรับการปรุงอาหารเนี่ย
ค่ะ
มีความต้องการปริมาณนะครับสูงกว่าสกัดเย็น
อืม
สกัดเย็นนี่คุณภาพสูงกว่าแน่ๆ
แต่ในขั้นตอนการผลิตมันควรจะต้องได้สกัดเย็นมาก่อนจึงจะไปได้
ใช่
Cooking Oil
ปัญหาก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย สกัดมาแล้ว เหลือเป็นเนื้อมะพร้าว แล้วค่อยมาเป็นสกัดแบบ
ปรุงอาหาร
ปรุงอาหาร
ค่ะ
แล้วก็จะได้น้อยกว่าที่ได้สกัดเย็นอีก
แต่ความต้องการแต่ความต้องการคือต้องการปรุงอาหารมากกว่าสกัดเย็นค่ะ
ใช่ ใช่ มันก็เลยเกิดภาวะขาดแคลนกันครั้งใหญ่
อืม
ก็เลยเกิดความท้าทายกันอย่างยิ่งครับ เพราะว่า ในเวลาตอนนี้เนี่ย มีบางเจ้าเนี่ย ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ปริมาณน้ำมันปรุงอาหารเยอะที่สุด
อืม
บางสถานที่ ใช้วิธี ใช้สารเคมีที่เรียกว่าเฮกเซนเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีละลายแยกไขมันของน้ำมันมะพร้าวออกจาก
ค่ะ
กากมะพร้าว
ค่ะ
ที่ผ่านการสกัดเย็นแล้ว ได้น้ำมันเยอะขึ้น แล้วก็มาปรุงอาหาร แน่นอนเขาพยายามสกัดเฮกเซน
ค่ะ
แต่เราไปตรวจที่กระทรวงสาธารณสุขถึงมาตรฐานแล้วเนี่ยไม่ได้กำหนดมาตรฐานเฮกเซน ว่ามีวิธีการตรวจอย่างไรและห้ามเกินมาตรฐานเท่าไหร่
อืม ค่ะ
สเปซซัมเมอร์คูแลนต์กันหม้อน้ำเดือด กันสนิม กันหม้อน้ำรั่ว
เราไม่มีทางรู้เลยว่าเฮกเซน ซึ่งเป็นสารทำลายประสาทนี่นะครับ มันอยู่ในน้ำมันมะพร้าวหรือเปล่า แต่โชคดีของ manager เราเนี่ยประกาศตั้งแต่ตอนต้นเลยว่า ไม่ใช้เคมีสกัด ข้อที่1เลย ข้อ2ก็คือไม่ใช้วิธีการหมัก เพราะการหมัก เปรี้ยวเสียได้และไม่บริสุทธิ์พอ ก็เลยใช้วิธี หลังจากอบไล่กลิ่นไล่ควันถึงมาแยกความหนาแน่น น้ำมันมะพร้าวของ Manager จึงจำเป็นต้องมีราคาสูงต่อ
ค่ะ
เพื่อแลกกับ สุขภาพของท่านผู้ชม ดังนั้นในตลาดเนี่ยก็จะมีน้ำมันที่เกลื่อนตลาดมากขึ้นในเวลาตอนนี้
ค่ะ
แต่เราไม่มีทางวัด ความบริสุทธิ์ใจเขาได้เลยว่า เขามาเพราะตามกระแสน้ำมันมะพร้าว หรือห่วงใยสุขภาพอย่างแท้จริงแต่เราเริ่มต้นจาก
ค่ะ
ความห่วงใยสุขภาพถึงได้ผลิตน้ำมันมะพร้าวในยามที่ไม่มีกระแสเลยจนวันนี้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันมะพร้าวไปทั่วประเทศไทยในเวลาตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ไม่พอแล้วนะครับต้องมีการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามบ้างพม่าบ้างอินโดนีเซียบ้างฟิลิปปินส์นี่เอาเข้าไม่ได้ติดเชื้อ นะครับ แสดงว่า ตอนนี้ความต้องการมันเกิดขึ้นแล้ว และกำลังจะมากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดบริษัท ผลิต ปศุสัตว์เนื้อสัตว์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ ผลิตน้ำมันหมูมาขาย เคยเห็นไหม
เห็นค่ะ
แล้วก็แพงมากด้วยครับ
ทำเป็นแพ็คขายเลย
เป็นแพ็คขายเลย
ฟรีซเย็นมาเลย
และผมก็ยืนยันว่า น้ำมันหมู ในแง่ของการไม่อิ่มที่มันอิ่มตัวนั้นยังไงก็ดีกว่าน้ำมันที่ไม่อิ่มตัว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าข้อเสียของน้ำมันหมูคืออะไรรู้ไหมครับโมเลกุลมันยาว ยาวกว่าน้ำมันมะพร้าวมาก
ค่ะ
มันก็เลยกินแล้วอ้วน แต่ไม่เกิดปัญหาอนุมูลอิสระโจมตี
ค่ะ
แต่สิ่งที่พ่วงมาด้วยสิ่งที่เรามองไม่เห็น คือฮอร์โมนจากสัตว์
ค่ะ
แล้วก็ ฮอร์โมนบางชนิดเป็นฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต
ค่ะ
ซึ่งก็ดีในบางมิติแต่ก็มีข้อเสียในการเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก หรือเซลล์มะเร็งด้วย
มียาปฏิชีวนะแถมมาด้วย
ยาปฏิชีวนะด้วยหรืออาจจะปนเปื้อนด้วย ยาฆ่าแมลงก็ได้ จากสัตว์ที่กินพืชที่ไม่ระมัดระวัง
ค่ะ
และก็มันจะอิ่มตัวจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ เลี้ยงสัตว์ด้วยอะไร ถ้าเลี้ยงสัตว์ด้วยถั่วเหลืองแล้วมีไขมันไม่อิ่มตัวมาก
ค่ะ
แทนที่เราจะได้ไขมันอิ่มตัวอย่างที่คิด อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นน้ำมันมะพร้าวจึงปลอดภัยที่สุด ท่านดร.ณรงค์โฉมเฉลา ท่านประธาน ชมรมอนุรักษ์ และพัฒนามะพร้าวไทย
ค่ะ
นะครับ ท่านเป็นปูชนียบุคคล ที่ เคยสนับสนุนน้ำมันถั่วเหลือง
ค่ะ
มาตั้งหลายทศวรรษ แล้วมาเห็นความจริงถึงมารณรงค์ แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ด้วยการหันมาให้ประชาชนมาบริโภคน้ำมันมะพร้าว ก่อน สหรัฐอเมริกาก่อนอังกฤษก่อนยุโรปที่เขาจะรู้กันซะอีก ทำมาหลายสิบปี
ค่ะ
และเพื่อไม่ให้มีใครครหา ดร.ณรงค์โฉมเฉลาจึงไม่ทำธุรกิจเรื่องน้ำมันมะพร้าว เพื่อเป็นการพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ใจทางวิชาการ เพราะไม่มีโอกาสจะใช้ ความรู้ทางวิชาการในฐานะที่ตัวเองทำงานอยู่ในองค์การอาหาร และเกษตรขององค์การสหประชาชาติ
ค่ะ
หรือ FAO ไม่มีโอกาสเพราะเขาไม่ทำ บอกถ้าคุณอยากจะไปเขียนคุณก็เกษียณไปก่อนแล้วค่อยทำดังนั้นดร.ณรงค์โฉมเฉลาจึงขอให้ผมมาช่วยประกาศว่าไม่เคยอนุญาตให้ใครใช้ชื่อตัวเองติดบนฉลากเพื่ออ้าง หรือทำความเข้าใจทำให้เกิดความเข้าใจสับสนว่าดร.ณรงค์โฉมเฉลาเป็นเจ้าของน้ำมันมะพร้าวยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
ค่ะ
เพราะจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อดร.ณรงค์โฉมเฉลาด้วย
ค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ ในด้านของการทำเพื่อสุขภาพ เราก็จะเห็นว่าผู้ผลิตเนี่ยก็จะเล็งเห็นถึงปัญหาเรื่องของสุขภาพก่อนที่จะนำมาสู่ทางด้านของภาคธุรกิจ แต่บางอย่างถ้าหากว่ามีความต้องการจะนำไปสู่การได้ยอดทางด้านธุรกิจ บางทีอาจจะต้อง ดูด้วยว่าในด้านคุณธรรมจริยธรรมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเหมือนกันเพราะว่านั่นจะส่งผลกระทบต่อ
สำคัญมากครับ
คุณภาพของสินค้าด้วยว่าแล้วมีความจริงใจและบริสุทธิ์เหมือนเช่นน้ำมันมะพร้าวนั้นที่ทำหรือเปล่า
ใช่ ใช่ คือเจตจำนงของการทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
สำคัญมากนะครับ เราเป็นสถานีโทรทัศน์ ไม่ได้ทำอาชีพโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับ เราอาจจะหาวัตถุดิบแล้วก็คัดเลือกวิธีการผลิต
ค่ะ
แล้วก็เลือกโรงงาน เพื่อไม่ให้เราผูกติดอยู่กับ การผลิตอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ไม่งั้นเราจะเกิดอคติ เราอยู่บนพื้นฐานของสื่อมวลชน ทำงานวิจัยและมาบอกประชาชน เพียงแค่เราต้องการดำรงสถานีให้อยู่รอดได้ เราถึงทำผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อจำหน่ายให้ท่านผู้ชมสนับสนุนและจะได้ช่วยสถานีเอาไว้ได้ด้วย
ค่ะ
ดังนั้นถ้าวันหนึ่งเกิดงานวิจัยเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะได้เปลี่ยน ไปสู่สิ่งอื่นได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมีความกังวล ว่าเรามีความกังวลด้านใดบ้าง
อืมค่ะ
นะครับเว้นแต่ว่าจนถึงจุดหนึ่ง งานวิจัยตกผลึกแล้ว อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเราอยู่บนความบริสุทธิ์ใจว่าพื้นฐานของเรามาจาก ความ ปรารถนาดีต่อท่านผู้ชม ปรารถนาดีต่อท่านผู้ชมจึงเอางานวิจัยมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อการเปลี่ยนแปลงสุขภาพ
ค่ะ
และก็ไม่ได้มีความคิดหรอกครับว่าต้องเอาธุรกิจเป็นใหญ่ แต่เอาเรื่องธุรกิจเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้ จากความตื่นรู้ของท่านผู้ชม
ค่ะ คือนอกจากจะผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโดยที่มีข้อมูลความรู้มาสนับสนุนด้วย แล้วก็รวมไปถึงว่าพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเราทำอะไรที่ขายให้กับทุกๆคน ได้กินเพื่อสุขภาพที่ดี สิ่งเหล่านั้นเราเองก็กินด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงสุขภาพของตัวเราด้วยเช่นเดียวกัน
เราก็กินด้วย สมมติยกตัวอย่างรุจิกร
ค่ะ
วันนี้ cooking oil เนี่ยน้ำมันพืชปรุงอาหารวางขาย
ค่ะ
ท้องตลาดเนี่ยเยอะมากหลายยี่ห้อ ผมถามว่า มีใครจะรู้ไหมว่าเจ้าไหนใช้เฮกเซน ในการผลิตเพื่อเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีชนิดหนึ่งที่ปนเข้าไปเพื่อสกัดน้ำมันออกมา
ค่ะ
ของเรายืนยันว่าไม่ใช้เฮกเซนเนี่ย แค่ความคิดตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าท่านผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะเลือกของราคาถูก ได้ปริมาณน้ำมันมาก
ค่ะ
และก็ไปเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่ไม่รู้ว่าจะมีเฮกเซนตกค้างหรือไม่ หรือ จะบริโภคน้ำมันมะพร้าวที่ไม่ใช้เฮกเซนหรือเคมีไปสกัด
ค่ะ
แม้แต่น้อยเลยเนี่ย ท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์จะเลือกแต่เราขอเลือกแนวทางที่ปลอดภัยมาก่อน
ค่ะ
ทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่คิดเรื่องสุขภาพ เป็นธุรกิจ เราเชื่อเรื่องสุขภาพ เป็นเรื่องความปรารถนาดี และธุรกิจจากสุขภาพที่ทำโดยสถานี เป็นเพียงผลพลอยได้ มาช่วยเลี้ยงสถานีเท่านั้น
ค่ะ
คนอื่นเขาอาจทำสื่อ เพื่อทำเงิน ของเราหรือเรียกว่าสื่อเพื่อทำธุรกิจถูกไหมครับ
ค่ะ
ของเราทำธุรกิจเพื่อที่จะทำสื่อมวลชน
ค่ะ
ดังนั้นเจตนารมณ์นี้ก็อยากท่านผู้ชมได้เข้าใจเรา ว่าเราต้องการจะบอกอะไรเพียงแต่ว่า ก็น่ายินดีไปประการหนึ่งว่าแสดงว่าสังคมเริ่มตื่นรู้มากขึ้นแล้ว
อืม ค่ะเอาล่ะค่ะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์ Manager โดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าว
ครับ
ก็จะไม่มีชื่อของใครที่เอามาใส่เพื่อเป็นการที่จะบอกว่าขายชื่อนี้
ไม่มี
เพื่อให้ได้ยอดขายที่มากขึ้นแต่เราการันตีด้วยผลิตภัณฑ์ของเราที่เราทำมาแล้วก็มีคุณภาพเพื่อสุขภาพมาเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาสำหรับปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะ
ครับ
ลาคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้